เอาเรือไปจอดไหนแล้วออกไปนอกแล้ว
น่าจะตรงปากร่องน่าสะพานปลา
คนบินนี่หล่อกว่าเพื่อนเลย
ไม่ได้ครับ ต้อง
มีเครื่องแบบ
เข้ากล้องไง
ครับลงได้เลยครับ
อะไรเนี่ยวางลื่นเนี่ย
โอ้โหกางเกงมันวิไปเอง
โอ้ปลาเยอะมาก ปลาอย่างเยอะ โอ้โห นี่ อีกมาดูนี่ก่อนนี่ ปลา
โอ้ ขนาดนี้เลยเหรอ
ปลา นี่ดูปลาเหมือนในสระเลย
มันสูงมันเลยต้องหาที่โล่งแล้วก็สูงด้วยก่อนแล้วเดี๋ยวตรงหาดค่อยว่ากันอีกที
ตรงบันไดปีน
ตรงบ่อเต่าแถวนู้น
ก็เป็นไปเป็นโซนใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นไปที่โรงเครื่องตรงนี้
ผมว่าโรงเครื่องก็จะลองดูตรงโรงเครื่อง
โรงเครื่องตรงเนี้ยครับ
มันสูงด้วย
มันจะเป็นดินแดงๆแบบเนี้ยเนี่ยมันจะโล่งก็
ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ประมาณนี้ใหญ่กว่านี้หน่อย
ทางลงทางเดิน
ทางลาดลงนะ
หมดแล้ว
มาต่อได้ป่ะ
โอเค
โอ้ตรงนี้แหละแจม
ฮะ
โล่งนะ
ลงมา
เห็นวิวข้างหลังหมดเลย นี่เสียงโดนเราปะเนี่ย
ไม่น่าใช่
ตอน 10:34
มาไวจังไม่ถึงนาทีแล้ว
เข้าลายสี่แล้วเหรอ
ยังครับ ออกไป
สัญญาณกลับมาแล้ว
ไปแล้วครับหายไปแล้ว รอดแล้ว 55% แบบ ยังไม่เข้าลายนะครับแต่ว่าหายไป แค่คือฝั่งนี้
10:34
มันจะต้องกลับเข้าลายที่แบบประมาณ 54% เข้าลายสี่
ร้อนมากครับ อันนี้มันร้อนอยู่ครับ ร้อนอยู่ต้นไม้บัง
Mission resumed.
โอเคกลับมาแล้วครับ 54% เป๊ะ
ลายสี่
ลายสี่ครับ
หายไปไม่ถึง2 นาทีเลยเนี่ย
เพราะมันเป็นหลุดๆหายแล้ว
ดูเลยหาย
ใช่
Disconnected with aircraft.
ไปแก แต่เมื่อกี้9ลาย54ครับพี่
นี่มันก็ยังถ่ายเรื่อยๆใช่ไหม
มันทำงานครับ แต่เดี๋ยวต้องเอาภาพมาดูอีกที <laughs> โอเคกลับมาแล้ว
Mission resumed.
หายไปมา2 นาที
โอเค900 เมตรนะครับตรงที่หายน่าจะ1,000 เมตร1 กิโล แต่จริงๆมันได้ครับ1,000 กิโลก็สบายแต่ว่ามันบังพวกเนี้ย มันก็เลยหายเลย
ฝั่งนี้มันมีสูงกว่าที่เราอยู่
48โอเค fix โอเคกลับมา fix แล้วครับ โอเค turn on ครับ เอ้ย turn off ครับ แบต 26% ครับ เวลา 10.41 ครับ
Disconnected with aircraft.
26 10.41 ครับ ร้อนไหมพี่
ร้อนเหงื่อเต็มเลยเนี่ย
นิดหน่อยอ่ะ
ยินไหมแต่เราอะร้อน เปียกทั้งตัวเลย
ได้อยู่ไหม
อันที่สี่จะต้องใช้จะต้องลงมาเปลี่ยนแบตหนึ่งครั้ง
ได้ อ๋อสองก้อนเหรอไฟนี้
ใช่ครับ
เช็ดตัวหน่อยไหม
เอาน้ำราดเหรอ
เพราะว่ามันใช้เวลาไป 30 นาที
หลังอ่าวมุกมีสนามเปตองด้วย มีกระบะสนามเปตอง
นี่ไม่ได้
โอเค turn on เมื่อกี้โอ้ไอ้สุด มีอะไรเสียหาย
ไม่ได้ดูไม่มียังไม่ได้ดู
มา Memory card อยู่เหมือนเดิมใช่ไหม
อยู่ครับ
โอเค
ไอ้พวกนี้ล้าวอีกแล้วนะ ไอ้ตุ้มเกาะ
เดี๋ยวมันโชกโชนแล้วครับ
อ๋อนั่งยองๆอะไรนะคนนั้นอ่ะ พี่
โอเค turn on แล้ว
เดี๋ยวเอา
อ๋อ
environment ก่อน
โอเคครับผม
อุณหภูมิ
อุณหภูมิ 27.2 ครับ
เหลือเชื่อไม่ถึง30เว้ย
ใช่ผมก็เหลือเชื่อเหมือนกัน แล้วก็
wind direction
Wind Direction จากตกไปออกครับ
ตกไปออก wind speed
แล้วก็ Wind Speed 3.2 ครับ gust 4.4 เมตรต่อวินาทีหมดเลย Cloud Cover 24%
เราก็24
จริงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ดูมามันเกือบ80
ผมก็ไม่รู้
เออเต็มไปหมดเลย
โอเค ยังมีอะไรนะครับพี่ แล้วก็ ตอนนี้มันบอกว่า sunny นะ
ซันนี่ยูโฟ
คันนี้จริงอะร้อนแล้วตอนเนี้ย
เออแดดมาแล้วจริงนะ
มาแล้ว
อ่ะ
โอเคครับ Turn on
100 ใส่ SD
โอเค
แบตเตอรี่เต็ม ใบพัดใส่แล้วอ่ะเธอเปิด
เปิด
รีโมท
ตีโหมดครับ P โหมดครับผม
P
On air ครับ
เปิดเครื่อง เปิดแอปพลิเคชัน
รอบนี้จะบินแนวเดิมครับเหนือใต้เหมือนเดิม แต่ร่นมาฝั่ง เหนือหัวเราแต่ว่าต้องใช้2ก้อน
Home location is refreshed.
ให้มันไปที่ ISS แล้วไปเปลี่ยนแบตไงไม่ต้องลงมา
เออส่งเครื่องบินไปเปลี่ยนแบตอ่ะ เป็นอะไรโอ้ check overall normal status
Normal status ครับ
แบตเตอรี่ครับ
แบตเตอรี่ 99% ครับ
99 Max Flight altitude เท่าเดิมเนาะ250
ครับ Max Flight ที่จุด250ครับ Max Distance 2,500ครับ
Max Distance 2,500
RTH 108
Return to Home 180
ครับ
GPS สัญญาณ GPS
GPS ตัว
ดาวเทียม
ดาวเทียมตัว Aircraft 37 ครับ ตัว DRTK 34 ครับ
37
แบต 100% DRTK
34 แบต 100ฟิตครับ
Fix ครับ
Home Point Set
Home Point Set ครับ
สัญญาณสีเขียวไม่มีสัญญาณเตือนเนาะ
ไม่มีครับ โอ้ status เขียวหมดครับ Ready to go
RTK Connect Success บินที่108
อันนี้จะบิน
ที่ ไฮบินที่เท่าไหร่
อันนี้บินที่170ครับพี่
170 GFD
GSD 9ไม่ต่างกับเมื่อกี้ 9.5
โอ้ เอาเมื่อกี้ 9.5
ใช่ครับ
อ่ะ speed ครับ
1% โอเค
Speed 10ครับ
Speed 10 Return to home
Return to home ครับ Overlap Flight 80 60ครับ
ครับ 80 60 ครับ Margin 0
Margin 0ครับ
Mission ทะลุ 04 เนาะ
04ครับ ทะลุ
ทะลุ 04 Upload flight plan
โอเคครับ เอาหลบไปแพงครับ
นี่ครับ checklist พร้อมครับ พร้อมกิน
โอเคเอาไปแพนผ่านครับ โอเค ซ้ายขวาเคลียร์ หน้าเคลียร์หลังเคลียร์ บนเคลียร์ Take off time ครับ10 48 10 48ครับ take off นะครับ
Home location is refreshed.
จะขึ้นไปที่100 เมตรนะครับ แล้วก็ start to fly เมื่อกี้เดินตามปกติกระเป๋านี่ไม่เห็นหนักเลย
น้ำหนักเพิ่มนะ ขับรถไป
ถ้าตีเป็นว่ายน้ำทั้งชั่วโมงนี้มาเดินนี่เรียบร้อย
คิวจับไปแล้ว เอ๊ะ ช่วงน้อยคันยกได้
เทคนี้เหมือนผมไปเดิน FCD กับป่าไม้เลยเนี่ย แบบนี้เลยเนี่ยพี่แก้วพาพี่แก้วเดินขึ้น นักบินมาแล้ว <laughs> เอกบอกผมบินนะผมไม่ได้เดิน <laughs> บินง่ายกว่าเยอะ
อุณหภูมิ 31 ครับ
วันนี้นะครับ จุดกองวิวนะครับ
วิน จาก ตกไปออกเหมือนเดิม
นี่ช่างภาพครับดูก่อนช่างภาพ
ก็ wind speed 4.4 กับ 5.1 ครับ Ground cover ตอนนี้ขึ้นเป็น 67%
67
ใช่ โอเคครับต่อเลยครับ
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่99ครับ
Max Flight Altitude 150เหมือนเดิม
ไม่ไฟ รอบนี้เราบินที่110ลงมาที่200นะครับ
200ได้200 Max Distance 2,500
ต่อเยอะแบบที่พี่เขาบอกจริงเลย
ใช่ครับ2,500
ตัวต่อเขาบอกว่า
Return to home ที่
เดินระวังรังต่อด้วยนะบางที
150ครับ
อืม
150
เส้นทางมีรังต่อนะเขาว่า
ครับ Satellite GPS
Satellite DRTK 37ครับแบตเตอรี่ DRTK 3 73ส่วน aircraft 35ดวงครับ
97 73 35 Home Point Set
Home point set ครับ
Height ตกลงบินที่110ใช่ไหม
บินที่ความสูง110ครับ
GSD
GSD 5.8
Speed
Speed 8.0ครับ
Return to Home
Return to home
150เนาะ
150ครับ
ครับ Side Flap Front Flap 80 60
80 60ครับ
Margin 0
Margin 0ครับ
ทะลุ 01 โอเค Upload Flight Plan ครับ
เรียกถ่ายรูปมุมนี้หน่อย ถ่ายตอนที่ไม่มีคน
อาทิตย์เต็มหัว
Strong wind, fly with caution.
ได้ยินเสียงอยู่
เนี่ยมันต้องอยู่แถวนี้แล้วล่ะ มองไม่ได้ใส่แว่นมันเงยขึ้นไปนี่ตาลายเลย
เอาแว่นไหมครับพี่นัท
ไม่เป็นไรพี่ไม่กระดาษอะใส่แว่น
มาฝั่งนี้น่าจะต้องตามหน่อยแล้วเดี๋ยว
Disconnected.
อ้าวเฮ้ย iPad ร้อนป่ะ iPad ดับแล้วมา
นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อนู่นนู่น
โอ้อากาศร้อน ทำไมอุณหภูมิเย็นลง
แต่มันยังถ่ายอยู่ใช่ไหม
มันได้ กรุณา รัดเข็มขัดและนั่งที่นั่ง
กรุณากลับไปนั่งที่
ให้เรียบร้อ ย
Battery is low.
กรุณากลับไปนั่งประจำที่นั่งและรัดเข็มขัด
Please be cautious in flight.
จนกว่าสัญลักษณ์เข็มขัด จะแจ้งเตือน
เมื่อแบตกูจะหมดแล้วมึงก็ยังเล่นอีกนะ
โอ้โหมันเป๋ๆไงวะเอก
ลม แรงมาก แรงมาก โอเคครับเข้าไปเลยครับพี่ อย่าลงมาโอเคครับผมจะลงนะครับ
ชูมือขึ้นและหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไปมา
กดปิดเลยครับพี่26ครับ
26
14:40
ปิดแล้วนะครับ
เปิดออฟเลยครับพี่
ปิดได้เลยครับ
เอกบายบายกล้องหน่อย <laughs> ชิวๆ ความชันความชัน
Let me be something you wanna keep in your head. If I'm your girlfriend, I won't let go of your hand. Yeah, and this